สวัสดีครับ เช้านี้พามาดูการเสียบยอดฝรั่ง ซึ่งเป็นการเสียบยอดฝรั่งกลางแจ้งครับ อันนี้เป็นฝรั่งเจินชวนนะครับ ซึ่งผมนำกิ่งมาเสียบยอดครับ ต้นตอฝรั่งที่ผมนำมาใช้ก็คือต้นตอของฝรั่งโอกินาวาครับ ซึ่งต้นนี้เป็นต้นที่เหลือรอดจากน้ำท่วมที่ผ่านมาครับ ก็ถือว่ากำลังจะแตกยอดใหม่ครับสำหรับต้นตอที่ผมนำมาใช้ครับ วิธีการเสียบยอดปกติผมก็ใช้ตามคลิปที่ผมเคยทำก็คือ บางครั้งก็ใช้เทปพันกิ่งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ใช้พาราฟิล์มในการพันกิ่งครับ โดยในการเสียบยอดกลางแจ้งนั้นมีวิธีการตามที่ผมเคยนำเสนอในวิดีโอก่อนแล้วนะครับ ว่ามีวิธีการแบบไหนครับ สามารถที่จะหาดูได้ในช่องผมได้เลยนะครับ การเสียบยอดกลางแจ้งนี้เป็นวิธีการที่ช่วยลดต้นทุนในการที่จะทำฝรั่งทำสวนฝรั่ง หรือว่าการขยายพันธุ์ในวิธีการที่ประหยัดต้นทุนได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับการเสียบยอดกลางแจ้งนี้ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็คือเป็นการเสียบยอดที่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ต้นนี้ผมเสียบยอดเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับติดอยู่ครับสำหรับฝรั่งเชิญชวนสำหรับข้อสังเกตนะครับ ท่านใดที่เสียบยอดฝรั่งกลางแจ้ง ผมสังเกตมานานแล้วแล้วก็มีการเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆครับ การเสียบยอดฝรั่งกลางแจ้งนั้น เสียบในช่วงที่มีแดดจัดนั้นจะไม่ค่อยติด หรือว่าช่วงที่มีฝนตกชุกนั้นจะติดยากเพราะว่าแผลจะเน่าหรือว่าในช่วงของแดดแรงนั้น กิ่งพันธุ์นั้นจะเหี่ยวได้เร็วมากกว่าปกตินะครับ ดังนั้นการเสียบยอดก็ควรเสียบยอดในช่วงของที่มีอากาศไม่ร้อนมากเกินไปนะครับ ถ้ามีอากาศร้อนโอกาสติดนั้นก็จะลดน้อยลง เช่น ในการเสียบยอดควรเสียบกิ่งที่มีความสดใหม่นะครับ ซึ่งเป็นกิ่งพันธุ์ดีแบบนี้นะครับ ตัดจากต้นแล้วก็เสียบเลยจะมีโอกาสติดสูง แต่ว่าถ้าเป็นกิ่งที่เก็บไว้นานก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดอยู่พอสมควรครับ ดังนั้นในการเสียบยอดกลางแจ้ง ท่านควรคำนึงถึงในเรื่องของหนึ่งต้นตอที่ใช้นะครับ ท่านใดที่ปลูกฝรั่งอยู่ต้องการที่จะลดต้นทุน ท่านก็สามารถที่จะหาตอฝรั่งขี้นก ซึ่งเป็นต้นตอเพาะเมล็ดพวกนี้ครับ มาใช้ในการทำเป็นต้นตอครับ ดังนั้นท่านใดที่ต้องการที่จะลดต้นทุน ท่านก็ควรหาต้นตอในการที่จะมาเพาะเมล็ด แล้วก็ลงแปลงปลูกไว้ก่อนสักประมาณ ห้าถึงหก เดือนค่อยเปลี่ยนยอดครับ ในการเปลี่ยนยอดฝรั่งก็มีหลายวิธีการครับ อันนี้เป็นอีกวิธีการหนึ่งก็คือการเสียบยอด หรือว่าท่านจะแปะข้างหรือว่าเสียบข้างก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลเลยครับสำหรับวิธีการนี้ก็คือผมใช้เทปพันกิ่งพันตรงนี้ครับ เทปพันกิ่งจะพันตรงนี้แผลตรงนี้ใช้เทปพันกิ่งพัน แล้วก็ด้านบนผมก็จะใช้พาราฟิล์มในการพันครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับวิธีการนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่ประหยัดต้นทุนสำหรับพี่น้องเกษตรกรในการที่จะปลูกฝรั่ง โดยไม่ต้องซื้อกิ่งพันธุ์ให้มากมาย ถ้าเรามีกิ่งพันธุ์อยู่แล้ว เราก็สามารถใช้วิธีการนี้ในการลดต้นทุนโดยเฉพาะท่านใดที่จะทำสวนฝรั่งเป็นร้อยต้นเป็นพันต้น วิธีการนี้เป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถประหยัดต้นทุนได้เป็นอย่างดีสำหรับวิธีการขยายพันธุ์ฝรั่งวิธีการนี้นะครับ ในการเสียบยอดกลางแจ้ง ผมเน้นย้ำนะครับว่า หนึ่ง อุปกรณ์ต้องสะอาด สอง ต้นตอต้องมีความแข็งแรงก็คือต้นตอที่เราจะนำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งขี้นกโอกินาวาเคยูกาดหรือว่าตอสุโขทัยก็ตามนะครับ ต้องมีความแข็งแรงไม่เป็นโรครากปม หรือปัญหาเรื่องของโรคและก็แมลงครับสำหรับยอดพันธุ์นะครับ ยอดพันธุ์ที่นำมาใช้ควรเป็นยอดพันธุ์ที่สดใหม่ เป็นยอดพันธุ์ในช่วงของกิ่งแก่ ผสมกับกิ่งอ่อนก็คือช่วงน้ำตาลปนเขียว หรือว่าช่วงที่เป็นกิ่งเขียว เป็นกิ่งที่กำลังเริ่มแก่ สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งที่เป็นกิ่งสีเขียวที่ผมนำมาใช้นะครับ ฝรั่งเจินชวน แบบนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ แต่ถ้าเป็นกิ่งอ่อนเกินไปนั้นไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง แดดจัด ถ้ากิ่งอ่อนเกินไปนั้น อัตราการคายน้ำของกิ่งพันธุ์ดีนั้นจะสูงมาก ทำให้โอกาสที่จะเสียบติดนั้นมีน้อยมากครับ ครับสำหรับเช้านี้ก็เอาวิธีการ ขยายพันธุ์ฝรั่งแบบประหยัด ซึ่งผมเคยทำคลิปในหลายๆคลิปให้ทุกท่านได้รับชมแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็นำมาเสนออีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ในการขยายพันธุ์ฝรั่งเพื่อลดต้นทุนของท่าน และสำหรับท่านใดที่บอกว่าขยายพันธุ์ฝรั่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสียบยอดเสียบข้างไม่ติดสักทีสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็เป็นปัญหาที่หลายคนก็ทำไม่ค่อยติด หรือว่าหลายคนก็ทำจนเชี่ยวชาญแล้ว สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าในการขยายพันธุ์ฝรั่งไม่ว่าจะเป็นการเสียบยอดเสียบข้าง หรือว่าวิธีการไหนก็ตามนะครับ ถ้าเป็นการทำกลางแจ้ง กิ่งพันธุ์ดีควรมีความสดใหม่ ต้นตอควรมีความแข็งแรง แล้วก็อุปกรณ์เช่น มีดในการปาดแผล หรือว่าอุปกรณ์อย่างอื่น เช่นบริเวณมือของเราควรใช้แอลกอฮอล์ในการเช็ดก่อนที่จะทำการปาดแผลหรือว่าทำการจับกิ่งพันธุ์ดีนะครับ เช่นอย่างมือของเรานี้ก็ใช้แอลกอฮอล์ในการเช็ดก่อน กิ่งพันธุ์ดีก็ควรตรวจสอบดูว่ามีเชื้อราหรือว่ามีโรคและแมลงรบกวนไหม ถ้ามีโรคและแมลงรบกวนไม่ควรนำมาใช้ในการเสียบยอดนะครับ แต่ว่าในเรื่องของเชื้อราท่านใดที่ไม่มั่นใจก็ควรแช่น้ำยาป้องกันเชื้อราก่อนนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อให้กิ่งแห้งแล้วค่อยนำมาเสียบยอดก็ได้ สามารถที่จะป้องกันเชื้อราได้เป็นอย่างดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ